สวัสดีค่ะสัตรัตน์ชื่นชมนะคะ ชื่อเล่นชื่อต้อมค่ะ ค่ะ ต้อมต้องเอ่อเข้ามาอยู่ในกลุ่ม BMS นะคะ BMS เนี่ยก่อตั้งโดย มิสเตอร์ โอเค ค่ะนะคะ ซึ่งเราได้รู้จักกับ มิสเตอร์ โอเค มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ กลุ่มนี้ทำอะไรให้กับสมาชิกให้กับเพื่อนบ้างทราบไหมคะ ก็คือเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะนะคะ เพื่อนเดือดร้อน เพื่อนมีธุรกิจมีอะไรต่างๆนะคะ โยนเข้ามาในกลุ่มนะคะ มิสเตอร์ โอเค จะเป็นคนตัวประสานให้นะคะ ช่วยให้ธุรกิจมีมา matching ซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เองค่ะ ต้อมภูมิใจมากเลยที่มีเพื่อนดีๆแบบนี้นะคะ ซึ่งมาช่วยกัน ถามว่าณโอกาสนี้ก่อนหน้านี้มีไหมคะ มีแต่เราคงหาไม่เจอ มิสเตอร์ โอเค สร้างองค์กรนี้ขึ้นมานะคะ ตอบโจทย์เลยค่ะ ตอบโจทย์อะไรทราบไหมคะ ธุรกิจที่ยังมีมีผลกระทบในด้านโควิดที่ สามสี่ ปีที่ผ่านมานะคะ มาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ แต่ละคนนะคะ ได้มา matching กันนะคะ โหดีมากเลยนะคะ ซึ่งตัวเองก็ได้มา matching บางธุรกิจอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องเอ่อในในปีนี้เองเนี่ยธุรกิจนะคะ ก็เข้ามาก็ ห้าร้อย เกือบพันนะคะ เกือบพันธุรกิจ ปีหน้าปี หกสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ คาดว่า หนึ่งหมื่น ธุรกิจแน่นอนนะคะ ต้องขอขอบคุณมิสเตอร์โอเคค่ะ เป็นผู้นำที่ดีนะ เป็นผู้ให้ด้วยนะคะ ให้จากใจจริงๆนะคะ ให้จากส่วนลึกของหัวใจนะคะ ให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ มาก่อตั้งตรงนี้ขึ้นมา เรามาร่วมด้วยช่วยกันสร้างธุรกิจให้เติบโตไปกับ BMS นะคะ ต้องขอขอบคุณมิสเตอร์โอเคเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอขอบคุณแทนกับสมาชิกทุกๆท่าน ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ